อย่าเพิ่งเก็บกระเป๋าเก่าไว้นะ เพราะว่าปีนี้เนี่ยเที่ยวก็ได้ภาษีก็ลด รัฐนี่เขาจัดให้แล้วนะ โปรเที่ยวได้ลดหย่อนภาษีสูงสุดถึง สองหมื่น บาท เที่ยวเมืองหลักเนี่ยลดหนึ่งเท่า แต่ถ้าไปเที่ยวเมืองรองลดให้ หนึ่งจุดห้า เท่าเลยนะ งานนี้ใครที่อยากจะไปเชียงราย ลำปาง ตรัง น่าน แม่ฮ่องสอน รีบแพลนเลย เพราะดีเดย์เริ่ม ยี่สิบเก้า ตุลาคม ถึง สิบห้า ธันวาคมนี้เท่านั้น รัฐบาลโดยกระทรวงการคลัง นำโดยคุณเอกนิติ นิติทัณฑ์ประภาศ รองนายกรัฐมนตรี ประกาศชัดว่ามาตรการนี้เอาไว้กระตุ้นการท่องเที่ยว ฟื้นเศรษฐกิจไทย หลังตัวเลขการใช้จ่ายในประเทศติดลบไปแล้วนะกว่า แปดเปอร์เซ็นต์ ในรอบ แปด เดือนที่ผ่านมา เขาก็เลยจัดโปรนี้ เพื่อให้คนไทยหันมาเที่ยวไทย แถมได้ลดหย่อนภาษีด้วย เรียกว่าทั้งคุ้มทั้งช่วยชาติ ชื่อโปรนี้ก็คือโปรเที่ยวได้ลดหย่อนภาษี ประชาชนทั่วไปสามารถจะนำค่าใช้จ่ายท่องเที่ยว มาลดหย่อนภาษีได้สูงสุด สองหมื่น บาท ถ้าเที่ยวเมืองหลักหักภาษีได้หนึ่งเท่าตามปกติ แต่ถ้าเที่ยวเมืองรองหักได้ถึง หนึ่งจุดห้า เท่า ยกตัวอย่างง่ายๆ ใช้จ่ายเที่ยวในเมืองรอง หนึ่งหมื่น บาท ก็สามารถนำไปลดหย่อนภาษีได้นะ ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท และนี่แหละที่ทำให้ปีนี้ คนเริ่มจองที่พักในเมืองรองกันแน่น ไม่ใช่แค่ได้เที่ยวนะ แต่ได้ลดภาษีแบบจุกๆด้วย ภาครัฐบอกว่าโปรนี้ไม่ได้ใช้งบใหม่นะ แต่ว่าดึงงบอบรมสัมมนาที่มีอยู่แล้ว กว่า หกพัน ล้านบาท มาจากหน่วยงานรัฐและก็รัฐวิสาหกิจ ให้มาเบิกจ่ายก่อนกำหนดนะ หรือที่เรียกกันว่า front load spending เพื่อให้เงินเนี่ยไหลเข้าสู่ท้องถิ่นได้เร็ว นอกจากนี้โรงแรมที่อยู่ในเมืองรอง ยังจะสามารถนำค่าใช้จ่ายในการปรับปรุงสถานที่ เช่นติดตั้งโซลาร์เซลล์ หรือระบบบำบัดน้ำเสียมาหักภาษีได้ถึง สอง เท่า เป็นการช่วยทั้งภาคธุรกิจ ภาคท่องเที่ยว แล้วก็คนทำงานในพื้นที่ในรอบเดียว ภาคเอกชนก็ไม่ถูกลืม รัฐบาลก็เตรียมเปิดให้นิติบุคคลหรือว่าบริษัทเอกชน สามารถหักค่าใช้จ่ายพาพนักงานไปเที่ยวในประเทศได้ ปกติหลายบริษัทเนี่ยจะพาพนักงานไปต่างประเทศ ปีนี้ถ้ามาเที่ยวไทยแทนก็จะได้สิทธิ์ลดหย่อนภาษีเพิ่ม ทั้งช่วยพนักงานได้เที่ยว ทั้งช่วยเศรษฐกิจไทยหมุนเวียน ส่วนร้านอาหารสถานบันเทิงต่างๆ ก็ได้รับการลดภาษีนะ จาก สิบเปอร์เซ็นต์ ก็เหลือ ห้าเปอร์เซ็นต์ เพื่อให้คนเนี่ยกล้าออกมาใช้จ่ายมากขึ้น ข้อดีก็คือว่าคนทั่วไปเนี่ยได้ลดภาษีจริง เที่ยวคุ้มไม่แพง เมืองรองก็มีรายได้เพิ่มนะ เงินหมุนถึงชุมชน ธุรกิจท่องเที่ยวฟื้นเร็วทันสิ้นปี ข้อควรรู้ก็คือจะต้องขอใบเสร็จนะ หรือว่าใบกำกับภาษีเต็มรูปแบบจากผู้ประกอบการ ต้องเป็นการใช้จ่ายที่เกิดขึ้นระหว่าง ยี่สิบเก้า ตุลาคม ถึง สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เท่านั้น แล้วก็จ่ายผ่านช่องทางที่ตรวจสอบได้นะ เช่นบัตรเครดิตหรือโอนบัญชี สรุปง่ายๆคือเที่ยวไทยเนี่ยให้มีใบเสร็จ แล้วก็เอาไปลดหย่อนภาษีนะ ตอนยื่นภาษีต้นปีหน้า ใครมีแผนเที่ยวสิ้นปีนี้ อย่าพลาดโปร เที่ยวได้ลดภาษี ใช้สิทธิ์ได้แค่ ยี่สิบเก้า ตุลาคมถึง สิบห้า ธันวา รีบจองก่อนที่พักเต็ม เที่ยวไทยรอบนี้เนี่ยไม่ใช่แค่สนุกนะ แต่ช่วยชาติได้ด้วย